สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยจะพามาดูแปลง แปลงแปลงบอนซี่ของป้าอ้อยเนาะนี่ป้าอ้อยจะพามาดู อันนี้อีกแปลงหนึ่งอู้ยต้นไม้ก็ <laughs> เกะกะไปหมด นี่ป้าอ้อยจะมาให้ดู นี่ให้ป้าจะเนี่ยเขาโตเขาใหญ่แล้วเนาะแล้วไอ้ต้นไหนที่มันเพิ่งจะโผล่มันก็อยู่ข้างล่างเลยนะจ๊ะเพราะมันเป็นชิ้นผ้าบ้าง เป็นไอ้นี่มั่งนี่ นี่ไอ้นี้อะไรนะสุพรรณหงส์ป้าอ้อยนะจ๊ะเนี่ยเขาก็ขึ้นมาจ้ะจ๊ะ อันนี้คุณรัตนาวุฒิเนาะ อันนี้น่าจะเป็นคัดสมาธิเนี่ย พอป้าอ้อยผ้าไว้เอง อึ๊บ นี่ อันนี้ไม่ได้ผ้า อันนี้ยุบไป หัวมันเล็กก็เลยเอามาฟังไว้ อึ๊บ ไอ้ตรงนี้มันล้มเลย อันนี้ อะไรอะซับ ซับพูนพ่น นั่นแหละ อันนี้อมพระพานะจ๊ะ เห็นไหมนี่ พี่ปานาอานี่ดู เอ่อ อะไรอะ เทวกรรมใช่ปะ มันไม่ป้ายนะเอามาฟังไว้อย่างงี้ก็ป้ายนู้นนู้นนู้นสุพรรณหงส์นู้นอีกชิ้นหนึ่งนะจ๊ะนู้นน่ะ นั่นแหละ ไอ้นี่น่าจะเป็นน้ำตาทศกัณฐ์อุ๊ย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  นี่ นี่น่าจะเป็นน้ำตาทศกัณฐ์เนี่ยจริงๆด้วย พอป้าอ้อยผ้าไว้ก็ห้าจะตายว่ามันไปยู่ไหน เพราะว่าป้ายมันห้ายไงจ๊ะเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยยังไงเขาก็คือนู้นจะให้ดูนู้น ใบใหญ่ๆนี่คือไอ้นี้นะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยให้ดูเนี่ย อันนี้คือหนุมานออกศึกนะจ๊ะพี่ป้านาอานี่ออกศึกป้าอ้อยเป็นคนผ้าเอง ออกศึกเนี่ยมี แต่นั่นแหละแค่มีอยู่ต้นเดียว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโผล่อีกตรงไหนหรือเปล่าเนาะแต่ได้น้ำตาทศกัณฐ์แล้วแหละ ไล่ต้นแหละเนี่ยคอยยังชั่วหน่อยห้าจะตาย แล้วนี่อันนี้คือบอลอ้าวไหนล่ะ ห้ากองไม่เจอ นี่อ๋อเดี๋ยวหุบก่อน อันนี้คือนางสุจิตานี่ กัดสีส้มแบบนี้เลยนะเห็นปะไข่ที่ยังไม่ได้ ไอ้นี้ ไข่ที่ป้อยเอามาค่ายตอนนั้นไม่มีใครซื้อไม่มีใครซื้อเนี่ยเอามาใส่กระถางแปดนิ้วเนี่ยเห็นปะ มันสีส้มอย่างนี้เลยนะ นี่ป้าอ้อยก็เอา เอามาลงบ่อ อันนี้บ่อนี้จะเป็นกระถางแปดนิ้วทั้งหมดที่ทำฟอร์มกอนี่ให้ประจักษ์ เอามาตั้งขยับขยับเข้าไม่พี่ปานาอาจ้า เพราะว่าแซงมันไม่โดเลยต้นเล็กๆมันก็ไม่โตเนี่ยดูเนี่ยอ้อยเปิ้ลไปไปเจอนายทองเม่น นู่นดาบฝาฟืนจะไม่รอดตายนู่น <laughs> ไปอยู่ตายเข้าแล้วนู่นคุณรัตนาวุฒินู่นมีลูกเต็มหมดเลยโอ้โหมันไปอยู่ตายพวกกันหนีเข้าไงจ๊ะ พวกบ่อนซุ่งๆอ่ะทับเข้าหมดเลยป้าอ้อยก็เลยเอามาขยับไม่เนาะอันนี้ก็คือองคุลิมานป้าอ้อยนี่ ใบใหญ่ใบสวยแล้วนะจ๊ะนี่แหละพี่ป้านาอาใครอยากทำแบบนี้ก็ ทำได้เนี่ยมันจะเจริญเติบโตดีนะจ๊ะอันนี้ก็คือบอนชิ้นผ้านะแล้วก็จะเป็นบอนหัวเล็กๆที่มันยุบที่มันไม่โตอะไรเงี้ยก็เอามาฟังแต่โดยมากจะเป็นบอนชิ้นผ้าของป้าอ้อยทั้งนั้นแหละเห็นปะขึ้นทั้งนั้นเลยนี่ พญาค้อมก็ยังย่ายไม่เยอะนะจ๊ะอันนี้ยักษ์ขมูขี้เลือดต้นเดียวนี่แหละมันยุบไงก็เลยมาปักว่ะ นี่นะจ๊ะขึ้นดีนะจ๊ะนี่ใช้ได้พ้น แต่หัวนะน่าจะยังไม่มีเดี๋ยวเอาไว้ถ้ายังไงป้าอ้อยมาอัปเดตใหม่เนาะ เดี๋ยวมาค่ายบอนซี่กันต่อนะจ๊ะช่วงนี้จะเป็นน้าฝนเนาะบอนซี่ก็จะช่วยนะจ๊ะพี่ป้านาอาจ้าใครที่ไม่ไม่ ไม่มีพื้นที่ไม่มีอะไรเนี้ยก็เอาบอนซี่เนี่ยเอาไว้ในไอ้ที่ป้าอ้อยทำเนี่ยแบบแปลงแบบที่ป้าอ้อยทำเนี่ยทำได้เนี่ยเจริญเติบโตดีด้วยแถมเป็นบอนชิ้นผ้าด้วยโดยมากจะเป็นชิ้นผ้าจะป้าอ้อยผ้าเองแต่ว่ามีมีแค่ อย่างละ สองต้นสามต้นเท่านั้นแหละ พอผ้าหัวนึงป้าอ้อยก็ได้แค่หกชิ้น แปดชิ้นเท่านั้นเนาะไม่ได้มีเยอะเพราะว่าหัวเข้า หัวใหญ่แต่ผ้าไม่ได้เยอะเท่านั้นเองเออนั่นแหละ ลองทำดู ทำง่ายๆแล้วช่วงนี้นะฝนนี่ป้าอ้อยก็เตรียมแปลงไว้แล้วนะจะเอาไอ้ในในกระถางอะ ออกมาใส่กระถางสี่นิ้วจะเอาออกมาปูอีกแล้วนะเพราะว่า เออไอ้บอนชิ้นก็เริ่มโผล่ <laughs> ไอ้ตู้ก็จะไม่มีอบ อ้อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอากระถางสี่นิ้วอ่าเอามาใส่กระถางห้านิ้วพอห้านิ้วก็ไม่มีที่ลงเนี่ยแหละก็จะเอาลงเพราะว่าลงแบ่งปันเพื่อนๆแล้วเรื่อยๆมันก็จะเป็นบอนที่ซ้ำๆกันที่แบบพี่ป้านาอา มีกันบ้างแล้วอะไรบ้างแล้วอย่างเงี้ยป้าอ้อยก็จะเลี้ยงให้มันเป็นกอให้มันโตขึ้นอีกแล้วเราก็มาแบ่งปันกันอีกเรื่อยๆนะจ๊ะเอาละเดี๋ยววันนี้เราก็มาค่ายบอนซี่นะจ๊ะ ใครที่เข้ามาป้าอ้อยก็จะเป็นบอนซี่เป็นบอนโบราณบอนเก่านะ อันนี้จะมีอยู่แค่ต้นเดียวเท่านั้นนะจ๊ะไม่มีนะไม่มีไม่มี ไม่มีไอ้นี่ให้ ต้นนี้เป็นบอนเก้าป้าอ้อยไม่เคยแห้งขายค่ายนะอันนี้สร้างขะนาลายนะจ๊ะ สร้างขะนาลายป้าอ้อยมีอยู่กระถางนึงตอนนั้นนะหัวใหญ่มากว่าจะเอามาผ้าก็ ก็ไม่ได้ผ้าจนเข้ามีลูกมีเต้าออกมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าจะแยกหรือจะยังไง แต่เขาป้าอ้อยจะต้นใหญ่มันมันจะลำบากอ่ะ มันสูงมากเลยนี่นะจ๊ะอันนี้สร้างขะนาลายเป็นบอนเก้าใครจะรับต้นนี้เป็นไม้มีหัวนะจ๊ะนี่ไม้มีหัวนะจ๊ะสร้างขะนาลายป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหกสิบบาท บอนเก้านะจ๊ะ ถามว่าถามว่าสวยสวยแบบไหน ก็ไม่ได้สวยแบบไหนหรอกลายเขาก็จะเป็นจะเป็นเมื่อลาย ลายไทยเนี่ยมันก็จะกัดเป็นซี่ขาวๆแบบนี้นะจ๊ะทั่วทั้งใบแต่ใบก็จะกลมมีตูด มีตูดแล่มนิดหน่อยใบทรงคล้ายๆทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เขาจะกัดซี่สวยกว่าเนาะแต่สังขะนาลายจะกัดแค่ซี่ข้าวไม่มีเม็ดซี่แดงแค่นั้นเองไม่มีเม็ดซี่แดงไม่มีหูใต้ใบ เลี้ยงจนแก่ก็ไม่มีนะเขาบอกว่าไม่มีหูเนาะ เอออันนี้คือสังขะนาลายต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนางกิรินีเทวีนี่นางกิรินีเทวี ตึ๊บ เนี่ยดึงใบเรื่องออกก่อน อันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางนางกิรินีเทวียูตับนางสงกรานต์มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกันจ้ะ นางกิรินีเทวี กิรินีเทวี หนึ่งร้อยหกสิบบาทอันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะซ่องต้นในหนึ่งกระถางนางกิรินีเทวีนี่ ใครยังไม่มีก็เอาไปสะสมสวยๆแบบนี้ โอ้ยปลายร่วง ต้นที่สามต้นที่สามมากี่รอบก็หมดอันนี้ก็คืออะไรอะ อาจจะ ลืมอีกแล้ว เท้าฮิรันพนาซูนปลายเขาก็มีให้สมัยไม่อ่านเออเท้าฮิรัน เท้าฮิรันต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกันจ้ะหนึ่งร้อยหกสิบ นี่หนึ่งร้อยหกสิบ ไม้พี่เขาสะอาดดีนะจ๊ะต้นเข้าก็สั้นๆมือของป้าอ้อยนี่แหละจะไม่ยาวก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆประมาณห้าสิบเซนที่สูงสุด เพราะว่าบอลเลี้ยงน้องตู้เหมือนกันจ้ะ นี่ ต่อไปพระยาพันวัง อันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะพันวังเห็นปะจ๊ะ นี่ พันวังแต่ใบเขาอาจจะออกเป็นซี่ตองอ่อนไปนิดนึงอาจจะอยู่ใต้ลมมะข้ามหรือไหลไม่รู้ พญาพันวังมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชดเชยที่ใบมันตองอ่อนเพื่อนๆ พันวัง หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบนี่มีซ่องต้นนะจ๊ะพันวังยัง มันเลี้ยงอะต้องให้ฟอร์มกอถ้าเลี้ยงต้นเดียวเมื่อหนุมานจะยังไงก็มีซ่องใบ สามใบบอกว่าไม่เคยมีเลยพอรอดจะแทงเต็มอีใบเก้าต้องต้องไปสักหนึ่งใบพันหวังเนี่ย ยังไงก็เลือกซ่องเมื่อหนุมานอะ ต้นนี้โอ้อันนี้รอดไหมเลยนะเนี่ยใบมายาวเฟี้ยวเลยอันนี้ก็ในนามเข้าค่ายว่าฮองเฮานะแต่ป้าอ้อยว่ามันจะเป็นนาคราชแล้วเนาะมันยาวขนาดนี้อันนี้คือรอดไหมนะ อันนี้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะนี่ นะนาคราชหรือว่าอะไรแต่เขาเขียนว่ามาฮองเฮาเพราะมีจุดแบบนี้เนาะนี่แหละไอฮองเฮากับนาคราชเนี่ยผ่าซับส้น ป้าอ้อยก็ค่ายเป็นฮองเฮานะจ๊ะเพราะเขาเขียนฮองเฮานะจ๊ะ ฮองเฮา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะ นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี่ป้านาอาเอาไปแยกเอาเองระหว่างฮองเฮากับนาคราชแต่ป้าอ้อยค่ายนานาคราชเพราะว่าเล่มยาวปานนี้เนาะเออแล้วแต่ รอดยาวใหญ่นี่คือไอ้นี่นะจ๊ะอ่า ใบไม้เพราะว่าเป็นไม้มีหัวเราอยู่พื้นโพจ้ะอันนี้ ต้นนี้คือหมาแก้วหมาแก้วนี่ก็บอนเก้านะจ๊ะใครยังไม่มีก็เอาไปสะสม หมาแก้วต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะหมาแก้ว เอาไปสะสมกัน อยู่ตับอะไรก็ไม่รู้นะหมาแก้วเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ป้าอ้อยเก็บไว้นะหมาแก้วเนี่ยจะไว้ ขยายพันธุ์ ยังไม่ได้ขยายเลยยังห้าของตัวเองไม่เจอหมาแก้วจ้ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ต่อไปต้นนี้ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่แต่อันนี้ส่งไปจะยาวหน่อยเนาะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนต้นนี้ใครจะรับเพราะว่าข้อที่หนึ่งร้อยมีคู่นะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ผู้เฒ่า เฝ้าเรือน หนึ่งร้อยหกสิบเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบมันนะจะขายเพลง หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้เฒ่าจ้าผู้เฒ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ส่งใบซ้วยด้วยใบยาวให้ป่ะจ๊ะนี่ผู้เฒ่า ต่อไป ต้นนี้ เศรษฐีสุพรรณ อันนี้ฟอร์มกอนะจ๊ะอันนี้กอธรรมชาติเลยนะ เริ่มมาแล้วนะจ๊ะซี่เริ่มมาแล้วนี่เห็นป่ะจ๊ะซี่เริ่มมาแล้วเด้อซี่เริ่มมาแล้วใครอยากได้ต้นนี้ป้าอ้อยอันนี้บอนมีหัวนะจ๊ะ แต่เศรษฐีสุพรรณส่งเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวป้าอ้อยเขาดึงใบเลยเออเนี่ยมันจะได้ออกใหม่ๆ นี่เห็นป่ะจ๊ะมีซ้ำต้นในนึ่งกระถาง ซ้ำต้นในนึ่งกระถางเศรษฐีสุพรรณกระถางนี้อันนี้คือหัวธรรมชาตินะป้าอ้อยไม่ได้รวมก่อนนะ ใครจะรับอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณ พอแก้แล้วจะใบซี่แดงเปรตกัดแดงเชดเลยนะจะบอกให้ ไม่ได้เคี่ยวอยู่อย่างนี้นะจ๊ะแต่ก็ต้องใช้เวลาประมาณเดียวกับหกโล่งเลย แต่มันดีอยู่อย่างคือมันหัวธรรมชาติอันนี้ก็อ้าว เทพเทวาต้นนี้ <coughs> อันนี้โอ้โหอันนี้เทพเทวามาน้าสวยเลยนะเพราะว่าตอนนั้นป้าอ้อยค่ายน้าไม่สวยป้ายด้วย เพราะอันนี้บอลป้าอ้อยเองเอามาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วไม่มีใครเอฟแล้วก็ยุบมึงโพ เพราะว่าตอนนั้นไม่ป้ายไงนี่มาป้ายเลยเทพเทวากระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่ ตอนนั้นค่ายอยู่ร้อยห้าสิบตอนนี้ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพื่อนๆโอ้โหพลาดฤดูมาหนึ่งฤดูแหละ ยุบแล้วก็โพแหละข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ค่าจ้างเลี้ยงไง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบไม่ค่ายเพราะว่ายุบแล้วก็โพแล้วก็ด่างแล้วด้วย ป้ายไม่ใช่ด่างนี่ให้ดูเนี่ยเข้าป้ายแดงจะเทพเทวาใช่ปะเนี่ยตรงเนี้ยป้ายมีรอดไหมนะจ๊ะอันนี้บอลยุบพึ่งโพเทพเทวาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ อันนี้ พระราม อ๋อกุมภกันขอโทษ เออกุมภกันใบยาวคู่เยอะขอโทษเดี๋ยวดูก็ เออกุมภกันไม่ใช่อ่ะ เหมือนเคียงกุมภกัน อันนี้พระรามนะจ๊ะไม่ใช่กุมภกันนะ เพราะว่ามีหู้อยู่แค่หู้ซ่องหู้ครับถ้ากุมภกันหู้จะต้องเยอะ อันนี้พระรามจะพระรามมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางร้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพระราม พระราม พระรามพระลักษณ์ไม่มีหู้นะจ๊ะหนึ่งร้อยแปดสิบ มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะอันเนี้ยพระราม ซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะ ต่อไปยักษ์ลนพัก เนี่ยลนพักอันนี้บอนอยู่พึ่งโพนะจ๊ะเห็นป่ะเขามีหัวเนี่ย มีรอดขึ้นมาเนี่ยลนพักอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วกัดซี่มาช่วยแล้วด้วยนี่อย่าไปมองว่าเข้าต้นเล็กพอเข้าพึ่งโพมาเราดูหัวค่ะ ว่ามันเป็นบอนมีหัว ต้นนี้สุนทรภู่อันนี้คือไซแม่พันธุ์นะจ๊ะ เลี้ยงนี่ใบเก้าไปหมดแล้วนะนี่มาใบไม้ทั้งหมดแล้วนะจ๊ะสุนทรภู่นี่ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่แล้วก็มีรอดไม้นี่ดุกดิกไม่ได้เลยนะการแข้งมาร์กเลยพี่ปานาอาจ้าสุนทรภู่กระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสุนทรภู่มีป้ายมาเนี่ย สุนทรภู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แข็งแรงทนทาน สุนทรภู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใครยังไม่มีก็เอาไปสะสมได้นะจ๊ะสุนทรภู่เป็นบอนเก้าดูโอ้โหครอบใบผิวสักขนาดนี้ เลี้ยงจนครอบใบผิวแล้วก็มาเข้มปัดขนาดนี้เลย และต้นนี้ก็คืออะไรเนาะซี่คุณปื้ม รุดใบไม้มาสวยขนาดนี้จ้ะนี่ซี่คุณปื้มต้นนี้เดี๋ยวตอนไหนค่ายยังไงดูก็ ไม่ไม่มีราคาแสดงว่ายังไม่ได้ค่ายหรือไง มันมีซ่องต้นไงต้นไหนอยู่ต้นไหนโพกอันนี้ซี่คุณปื้มนี่นี่กัดด่างมาขนาดนี้นะจ๊ะต้นนี้บอกว่าข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทซี่คุณปื้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี่คุณปื้มสวยๆลากโอ้ มีลากมาหน่อยนึงแหละ ไม่เยอะมีน้อยเดียว และต้นนี้ ต้นเนี่ยป้าอ้อยว่ามันเป็นไอ้นี้นะมันไม่ใช่จองถนนนะ ป้าอ้อยว่ามันเป็นสมิงพระรามนะจ๊ะเดี๋ยวขอดูป้ายค่ะ เนี่ยเขาเขียนจองถนนเพราะจองถนนต้องมีเม็ดข้าว อันนี้สมิงพระรามนะจ๊ะนี่มีซ้ำต้นซี่ต้นอยู่ในกระถางเดียวกัน ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทสมิงพระราม ป้ายไม่พอเดี๋ยวก็โตนซื้อย่ายปะ สมิงพระราม หนึ่งเออสองร้อยบาท สมิงพระราม มีซี่ต้นหรือห้าต้นในหนึ่งกระถางนี้นะจ๊ะใครยังไม่มีเอาไปสะสม อ่านี้นะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปัน พี่ป้านาอาเนาะ ใครที่อยากได้บอนซี่ไซแม่พันธุ์ไซตั้งแม่ก็สามารถทัก หรือโทรห้าป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะถ้าทักใน YouTube เนี่ย ก็รู้ว่าใครจะเอาอันไหนอะแต่ถ้าให้ดียากให้ให้ add ไลน์แล้วก็โทรมาหรือโทรมาก็ได้ป้าอ้อยทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าปก YouTube ทุกวันมีเบอร์สามารถโทรหาป้าอ้อยได้เลย พอไปตอบในใน YouTube อะจองใน YouTube แล้วป้าอ้อยก็พอเก็บไว้ให้พอเก็บไว้ให้แล้วก็ไม่เอามันก็ทำให้เสียโอกาสคนอื่นเขาก็จะเอา <laughs> พอไม่เอาป้าอ้อยแบบไปหาอีกคนที่ว่าจะเอาก็บอกไม่เอาหรอกตอนแรกจะเอาตอนแรกก็ไม่ให้บอกมีคนจองเนี่ยนะมันเสีย <laughs> นั่นแหละเพราะฉะนั้นโทรห้าป้าอ้อยหรือ add ไลน์ป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า